สวัสดีครับเมื่อเช้าดูข่าวดีข่าวเด่นข่าวดัง นะต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าท่านพลตำรวจโทปิยะ นะกวาดล้างแหล่ง ขายปืนเถื่อนทางออนไลน์รายใหญ่ทางภาคเหนือนะครับปรากฏพอจับเสร็จของกลางเต็มบ้านเต็มเมืองเลยครับของกลางเต็มห้อง นะครับเยอะแยะมากมายมีลูกค้าทั้งหมดห้าร้อยรายตอนนี้ตำรวจมีรายชื่อครบถ้วนแล้วเพราะฉะนั้นห้าร้อยรายก็เตรียมติดคุกติดตารางข้อหาปืนเถื่อนรับสารภาพยังไงก็ติดคุก เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนอย่าไปยุ่งกับเรื่องปืนเถื่อนนะครับ นะมันเป็นอันตรายอย่าไปซื้ออย่าไปขายอย่าเอามาฆ่าคนสุดท้ายคุณต้องถูกจับได้ก็ต้องติดคุกติดตาราง นะ ก็ขอบคุณตำรวจภาคห้าที่ตั้งใจทำงานจับแหล่งปืนเถื่อนเพราะทุกวันนี้ปืนหาง่ายเหลือเกิน อยากได้ปืนไปฆ่าไปฆ่าใครเข้า Facebook เข้า YouTube เข้า TikTok นะมีคนรับขายปืนรับทำปืนเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆพี่น้องตำรวจนะช่วยเร่งจับกุมกวาดล้างเพราะมันเป็นภัยสังคมเหลือเกินนะครับ นะปืนเถื่อนอย่าไปยุ่งนะครับใครพบเว็บไซต์เพจที่เกี่ยวกับเรื่องปืนเถื่อนก็แจ้งตำรวจจับ นะเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยสวัสดีครับ